สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวงานก่อนส่งนะคะ ตัวนี้เป็นรางมอนแท็กยาว130รีดปลายเรียวนะคะ ไปดู ปีกค้างคาวโรลเลอร์ 45 เซนค่ะ เป็นไกเซฟนกมือสอดทรงมือสอดนะคะ ราคาตัวนี้อยู่ที่ 4,500 นะคะ ก็อุปกรณ์ก็ลูก 4 ยาง 2 ท่อ PVC พันสาย PE นะคะ ช่างนอน ช่างพักผ่อนเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้ ค่ะ ก็ประมาณนี้ ก่อนที่เราจะส่งเราจะเช็คลูกดอกให้ก่อนทุกครั้งนะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ พร้อมยิงกับชุดบนของทางช่างละ โอนนะคะ ไม่มีเก็บปลายทาง ใครสนใจทักมาได้นะคะทำตามคิว ถึงคิวเราทักกลับทางไลน์ มีไลน์ทักไลน์มาเลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ